พี่ป๊อปครับ เจอโจทย์แบบเนี้ยทำยังไงดีครับ
ถ้าเป็นพี่ป๊อปหรอ เอางี้ละกัน ถ้าเป็นทั่วไป หลักการคิดเนี่ยเราต้องเริ่มจากวงเล็บก่อนเสมอ
ถูกต้อง
ถูกปะเออ อย่างเช่นอันเนี้ยก็จะต้องคิดเลขข้างในก่อน
อืม
ครับ ยี่สิบสาม บวกด้วย สิบเจ็ด อ่ะ สามบวกเจ็ดเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง
เป็นศูนย์ทดหนึ่ง
สองบวกหนึ่งเป็นสามทดหนึ่งเป็นสี่
สามทดอีกหนึ่งเป็นสี่
ลบด้วย สิบเจ็ด แล้วก็บวกด้วย สิบห้า
ครับผม
ครับ แล้วก็เรียงลำดับไป เอ่อ สี่สิบ ลบด้วย สิบเจ็ด ก็ศูนย์ไปยืมมาเป็นสิบ
เป็นสิบ ลบ
สิบ ลบด้วยเจ็ด
ด้วยเจ็ด
เหลือสาม
สาม
สี่ถูกยืมไปเหลือสาม
เหลือสาม
ลบด้วยหนึ่งเหลือสอง
สองครับผม
บวกด้วย สิบห้า
สิบห้า
อ่ะ สามบวกห้าเป็นแปด
แปด สองบวกหนึ่งเป็นสามสามสิบแปด
สองบวกหนึ่งเป็นสามสามสิบแปด เกือบตายครับ
อืม
เกือบตาย
สามสิบแปด
มันถูกนะน้อง แต่เกือบตาย
ใช่
คราวนี้เวลาพี่ป๊อปมองตอนคือเราอะเพิ่งสอน up skill กันมา
อ่า
up skill เอ่อการคำนวณประถม
ครับผม
ครับ คราวนี้เราเห็นอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้เรามองเห็นว่า
อืม
เฮ้ย ตอนแรกถ้าเราบวกด้วย สิบเจ็ด ถ้าเราทำตามลำดับคือเราต้องบวกด้วย สิบเจ็ด
อืม
แต่สุดท้ายเราก็ไปลบด้วย สิบเจ็ด
ลบด้วยสิบเจ็ด ใช่
สุดท้ายเรามันเป็นไง
ตัดกันเอง
เออ มันตัดกันเอง มันเน็ตกันเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าสุดท้ายต่อให้ยูต้องบวก
ครับผม
สิบเจ็ด ก่อน แต่ในอนาคตอันใกล้น้องก็ต้องลบด้วยสิบเจ็ด
ลบสิบเจ็ด
ใช่ เราก็เลยเน็ตกันไปเลย เหลือยี่สิบสาม
ครับ บวกสิบห้าครับ
บวกด้วย สิบห้า ครับ ก็ สามสิบแปดจบ
สามสิบแปด
ง่ายกว่ากันมากๆ พี่บอกว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่มุมมองนะ ซึ่ง skill พวกนี้มันเป็นสิ่งที่พวกน้องต้องสะสม เพราะว่าถ้าน้องๆแบบทำตามลำดับทำตาม
อืม
pattern ถามว่าถูกไหมมันถูกนะ แต่ว่ามันก็ต้องต้องประยุกต์เป็นนิดนึง
อืม นิดนึง
เนาะไม่งั้นมันก็ช้านะครับ
มีนิดนึง
หลายคนชอบมาบอกว่า เอ้ยก็คิดถูก มันก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าจะบอกว่าเวลาสอบนิดนึงมันก็สำคัญจริงไหมพี่มอสพี่มอสสอบติดหมออย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือเวลาแค่นิดเดียว
มีผลจริง
มีผลจริงๆ ต่อการสอบต่อคะแนนต่อทุกอย่าง
ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องอัพครับเรื่องทักษะอะไรหลายๆอย่าง โอเคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ